วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2025 ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ เราฟังพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงชาวเราจากบทอ่านที่1นะครับ หนังสือประกาศกดาเนียล ซึ่งวันนี้เรามาฟังจากบทที่ 7 นะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าใครอยากจะไตร่ตรองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคำทำนายหรือคำพยากรณ์ของประกาศกดาเนียล เราต้องอ่านเรื่องราวบทที่2กับบทที่7และนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ เราจึงจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ประกาศกดาเนียลนั้นเห็นนิมิตวันนี้นะครับ เห็นนิมิตสัตว์มหึมา4ตัว แต่ละตัวนั้นก็หมายถึงอาณาจักรของโลกนี้ นิมิตนี้ตรงกับความฝันของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งอาณาจักรบาบิโลนนะครับ ที่เราได้ฟังมาแล้วในบทที่2 ฉะนั้นความฝันของพระองค์นั้นเป็นแง่มุมทางด้านการเมืองนะครับ แต่นิมิตของประกาศกดาเนียลนั้นเป็นในแง่ของความเชื่อทางด้านจริยธรรมและศีลธรรมของอาณาจักรเหล่านั้น ชนชาติเหล่านี้ที่เข้ามาปกครองอิสราเอลเป็นชาติที่ชั่วร้ายและโหดเหี้ยม แต่ประกาศกดาเนียลนั้นก็มุ่งให้เห็นว่าอาณาจักรแท้จริงของพระเจ้านั้นมีความมั่นคงยั่งยืนถาวรและจะมาถึงในโลกนี้ อาณาจักรของพระเจ้าจะมีชัยชนะเหนืออาณาจักรใดๆในโลกนี้นะครับ ด้วยความจริงแล้วการตีความสัญลักษณ์ของสัตว์ร้ายต่างๆที่เราได้เห็นในภาพต่างๆ ดาเนียลได้ให้ความหมายนะครับ ด้วยความจริงเราจะฟังต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกัน วันนี้เรามาฟังบทที่ 9 ถึง 14 สั้นๆ แต่ว่าพ่อเองก็อยากจะอธิบายให้ต่อเนื่องกันไป เพื่อจะได้เห็นภาพรวมนะครับ สัตว์ตัวแรกที่ ดาเนียล เห็นนั้นก็คือสิงโตที่มีปีกเหมือนนกอินทรี อันนี้หมายถึง อาณาจักรบาบิโลนนะครับ อาณาจักรบาบิโลนนั้นก็คือปัจจุบันก็ แถวแถวทางแคว้นเมโสโปเตเมีย หรือประเทศอิรักนั่นเอง นะครับที่ ได้รับ ชัยชนะมาอย่างรวดเร็ว รูปปั้นสิงโตที่มีปีก ถูก ขุดค้นพบในซากปรักหักพัง ของอาณาจักรบาบิโลนดั้งเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ ดาเนียลได้เห็นภาพนะครับ ส่วน สัตว์ตัวที่สองนั้นเป็น ลักษณะหมี ที่ ฉีกกินสิงโต อันนี้ก็หมายถึงอาณาจักร เปอร์เซีย กระดูกซี่โครงสามซี่ที่อยู่ในปาก ของหมีอันดุร้ายนี้ก็หมายถึง ชัยชนะของศัตรูนะครับ ที่ มีอำนาจในยุคนั้น ส่วนที่ดาเนียลเห็นรูปของเสือดาว อันนี้ก็หมายถึง อาณาจักรกรีซ ซึ่งปีกของมัน หมายถึงการรบ สงครามเนี่ยแหละครับ ที่ได้รับชัยชนะอย่างรวดเร็ว ของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราช ของกรีซนะครับ เพราะอเล็กซานเดอร์นั้นได้ ยึดครองแผ่นดินส่วนใหญ่ ที่เจริญรุ่งเรืองมาก นะครับนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อสัก300 กว่าปีก่อนคริสตกาล นะครับ และเสือดาว สี่หัวก็หมายถึงอาณาจักรกรีซนี่แหละ ที่ถูกแบ่งแยกออกไปเป็นสี่ส่วน หลังจากที่อเล็กซานเดอร์ได้ สิ้นพระชนม์ไปแล้วอเล็กซานเดอร์นี่อายุน้อยนะครับอายุเพียง30กว่าปี และได้เรียกว่า บุกรุก เข้าไปยึดอำนาจมีอำนาจเกรียงไกรมากทีเดียว ใน ยุคนั้น นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวต่างๆสัตว์ตัวที่สี่ ก็หมายถึงว่าอาณาจักรโรมัน สัตว์ร้ายที่เป็นใครว่า เรียกว่า โหดเหี้ยมนะครับน่ากลัว นี่เป็นยุคสุดท้าย ผู้ที่อ่านพระคัมภีร์นะครับส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าที่มีสัตว์เหล่านี้แล้วก็มีเขา ที่งอกขึ้นมาเหนือสัตว์นั้นก็คือเป็น กษัตริย์องค์เล็กองค์น้อยที่เกิดขึ้นมาในช่วงสั้นๆก่อนที่ องค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงตั้งอาณาจักรนิรันดรของพระองค์ขึ้นมา กษัตริย์เล็กๆน้อยๆนั้น ก็ ไม่ได้ ปกครอง ในโลกนี้อย่างถาวรนะครับซึ่งนิมิตเหล่านี้ ก็นักบุญจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารและหนังสือวิวรณ์ ก็ได้ทำนายและบันทึกเอาไว้ ส่วนที่บอกว่า มีเขางอกออกมาเล็กๆนั้นก็เป็นผู้ปกครอง ที่เป็น ปฏิปักษ์ ต่อองค์พระเยซูคริสต์นะครับ อันนี้ก็เปาโลก็อธิบายเหมือนกัน พระเจ้านั้นได้ แสดงให้เห็นถึงจุดจบ ของอาณาจักรทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ ซึ่ง จะเป็นภาพที่ขัดแย้ง ต่ออาณาจักรถาวรนิรันดร ของพระเจ้านะครับ และในที่สุดแล้วเราก็มาเห็นว่า คำพยากรณ์ของ ดาเนียลนั้นก็ชี้ให้เห็น ถึงยุคสุดท้าย เป็นภาพของ การพิพากษาครั้งสุดท้าย ก็ดุจดังกับที่ดังที่บอก พระบุญจรอัครสาวกนั้นได้ทำนายเอาไว้แล้ว องค์ผู้ดำรงอยู่ตั้งแต่ ตลอดกาลนิรันดรนั้น ก็องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่มีอำนาจ เหนือกษัตริย์ เหนือมวลมนุษย์ และพระองค์นั้นก็จะเป็นผู้พิพากษา ในยุคสุดท้าย ประกาศกดาเนียลนั้นได้มองเห็น ภาพนิมิตองค์พระผู้เป็นเจ้าพิพากษาประชากร นับล้านล้านคน นะครับนี่เป็นภาพนิมิต เราทุกคน ต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพในที่สุด และก็เราจะต้อง ได้รับการ รายงาน สิ่งที่เราได้กระทำดำเนินชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบัน ฉะนั้นเราต้องไตร่ตรองดีๆนะครับ ในวันนี้เองวันนี้แหละ ปัจจุบันที่เรามีชีวิตอยู่นั้น เราต้องไตร่ตรองเสมอว่า ถ้าพระเจ้า มาพิพากษาชีวิตของเรา แต่ละบุคคลนะครับ พระองค์ก็จะ มองดู และพูดถึงเกี่ยวกับชีวิตของเราแต่ละคนอย่างไรบ้าง ผลการ วัด ชีวิตของเรา กับพระประสงค์ของพระองค์จะออกมาเป็นอย่างไร เราดำเนินชีวิตแต่ละวัน เตือนสติของเรา ต้องเจริญชีวิตแบบนี้ว่าเรา อยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า นะครับเพื่อจะต้องมี จิตสำนึกอันแท้จริง ทีเดียวตามที่มโนธรรมของเรานะครับ สัตว์ต่างๆที่ถูกฆ่า แต่ละตัวนั้นก็หมายถึงว่าการล่มสลาย ของอาณาจักรโรมันในที่สุด ในขณะที่บรรดาสัตว์ทั้งปวงสัตว์ร้ายก็หมายถึง ความโหดร้ายความชั่วร้ายนี่แหละนะครับ ก็ยังอยู่ในโลกนี้แต่ไม่มีวันที่จะชนะ พระพลานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องราวที่เราจะต้อง รำพึงถึงอย่างเรียกว่าจริงจังโดยเฉพาะในช่วงปลายปีของแต่ละปีนั้น พระวาจาของพระเจ้านั้นก็จะ ชวนเชิญให้เรากล้าเผชิญกับความจริง ชีวิตในโลกนี้ ว่าชีวิตในโลกนี้ จะต้องมีอันเป็นไปเป็นอนิจจัง ไม่มีอะไรที่จะคงอยู่แน่นอน แม้ในโลกนี้จะมีเรียกว่าในยุคปัจจุบันมีประเทศ มหาอำนาจ มากมายทีเดียว นะครับเราลอง วาดภาพเองก็แล้วกันนะครับพ่อยังไม่อยากกล่าวถึงว่ามีประเทศอะไร และการ เราจะเห็นว่าการที่ในโลกนี้สับสนวุ่นวายนั้น ก็เรื่องของอำนาจนี่แหละ อำนาจนี้จึงเป็นเรื่องของ เรียกว่าความ เหิมเกริม ของมนุษย์ ที่หลงไหลแล้วคิดว่าตัวเองนั้นมีอำนาจที่สุด และเรื่องการมีอำนาจอย่างยิ่งใหญ่นั้น ก็ในที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องของการเมืองทั้งสิ้น น้อยนักที่จะไตร่ตรองถึงว่าเป็นเรื่องของ องค์พระผู้เป็นเจ้า ในปัจจุบันจึงเรียกว่าที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เรื่องการเมืองอย่างเดียว นะครับที่จะมาสร้างให้มนุษย์สับสน และเรื่องของการเมืองนี้แหละ มันก็เข้ามาแทรกแซง อยู่ในศาสนาจักร ในคนของศาสนาจักร ศาสนาจักรนั้น ก็ กลายเป็นโครงสร้างอันหนึ่งนะครับ ที่แบบเดียวกันในโลกนี้ พ่อก็เคยอธิบายหลายครั้งว่าการที่เรา มีโครงสร้าง ต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องมีอยู่เพราะทุกอย่างการเจริญชีวิตมันจะต้องมีระเบียบแบบแผน แต่ว่า ไปยึดติด กับโครงสร้าง อย่างเดียวนั้นก็ชีวิตก็ ล่มสลายเหมือนกัน เพราะเราจะไปยึดติดโครงสร้างแบบชาวโลกที่เราเป็นอยู่วันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ที่วาติกันเองพระสันตะปาปา เลโอเพิ่งประกาศ ไปเมื่อไม่นานก็จะมีการปฏิรูปอยู่ตลอดเวลา ทุกระยะทุกยุคทุกสมัย ก็จะมีการเรียกว่าให้เหมาะสมนะครับปฏิรูปแต่เราก็หลีกหนีไม่พ้นนะครับว่าอำนาจของความชั่วร้ายซาตานมันไม่หยุดทำงานหรอกครับ มันทำงานอยู่ตลอดเวลา และมันก็อยากจะทำลายมนุษย์นี่แหละ เพราะความอิจฉาต่อมวลมนุษย์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า สร้างมนุษย์ขึ้นมาและพระองค์สร้างจากความรักของพระองค์จริงๆ พระองค์สร้างเราแต่ละบุคคลนะครับ ให้มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป แล้วเราก็มีเสรีภาพในแต่ละบุคคล ที่จะเลือกที่จะคิดที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เราก็มีตัวเลือกทุกอย่าง ฉะนั้นอำนาจของความมืดกับความสว่างความชั่วกับความดีเนี่ยมันก็สู้รบกัน กลายเป็นสงคราม ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้ว ชีวิตเราแต่ละวันนั้นเราก็ต้องมีการต่อสู้ด้วยกันทุกวันแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอย่าหลงทาง เราจะยืนอยู่ฝ่ายไหน อยู่ฝ่ายอธรรมหรืออยู่ฝ่ายธรรมะ เราจะยืนอยู่ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือจะอยู่กับฝ่ายซาตาน ฉะนั้นเราก็ต้องเรียกว่าต้องขอกำลังเบื้องบน ในที่สุดแล้วการเจริญชีวิตในแต่ละวันนั้น แต่ละวัน ต้องเริ่มต้น ด้วยการอธิษฐานภาวนาอย่างจริงจัง ต้องขอพลังจากเบื้องบน ฉะนั้นบางทีเราก็อย่ายอมแพ้นะครับ ในการที่จะร้องหา พระเจ้าในแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรากำลัง สิ้นสุดปีพิธีกรรมก็จะเชิญชวนให้เรา คิดถึงการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ วันนี้ในพระวรสาร ของ นักบุญลูกาบทที่ 21 เราก็ฟังเรื่องราวต่อไปนะครับ พระเยซูเจ้าเวลาอธิบายชีวิตของเราพระองค์ก็จะ ใช้เรื่องของธรรมชาติที่พระองค์พบเห็นนี่แหละ ให้เราได้มองเห็น วันนี้พระองค์ก็กับบรรดาศิษย์ก็เห็นต้นมะเดื่อกำลังผลัดใบ กำลังเปลี่ยนสี พระองค์ก็บอกให้ถึงว่าเนี่ยเครื่องหมายแห่งเวลา ก็จะเป็นแบบนี้ มนุษย์เราก็มองเห็นได้ นะครับ พระองค์วันนี้เห็นต้นมะเดื่อนะครับที่กำลัง ผลิใบแตกใบเปลี่ยนฤดูกาล ขึ้นมาใหม่ พระองค์ก็ชี้ให้เห็นแหละ ว่าประเทศอิสราเอลนั้นก็เป็นเหมือนกับนี่แหละต้นมะเดื่อนี่แหละกำลังผลิใบแต่พระองค์อยากจะบอกทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป ตามเวลาของมัน ใน การเจริญชีวิตในโลกนี้ สิ่งต่างๆที่มันแลดูถาวรมั่นคง มันก็จะเรียกว่าหายไปในพริบตาเหมือนกัน นะครับ ดังที่เราก็เห็นแล้วประสบการณ์ ในบ้านของเราเอง ใกล้ตัวที่สุดในชีวิตของเรา ดูเหตุการณ์ที่เกิดอุทกภัย นะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉับพลัน เตรียมตัวไม่ทัน มีแต่การสูญเสีย ดูเหตุการณ์ไฟไหม้ ที่ฮ่องกงนะครับอันนี้ต้องเป็นความสูญเสียเป็นความเศร้าใจ เกิดขึ้นกระทันหันไม่ได้คาดคิด บุคคลที่เคยมั่งมีก็สูญในพริบตา เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ทุกวันในโลกนี้ แต่น่าเสียดายสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพราะความเหิมเกริม ความโอหังความจองหอง ของมนุษย์เหล่านี้เองนะ การบ้าคลั่งในอำนาจ แต่ที่น่าเสียดาย ที่สุดนั้นก็ในแวดวงศาสนาจักรนี่แหละ ในตัวเราเองนี่แหละตัวมนุษย์นี่แหละ ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแม้อยู่ ในชุมชนเล็กๆอยู่ในหมู่คณะเล็กๆการที่เรียกว่าไม่ให้ความเคารพกันฉะนั้นคำว่า respect เนี่ย เป็นพื้นฐานเลยนะครับ respect เนี่ย ก็หมายถึงการเคารพซึ่งกันและกัน นะครับ ฉะนั้น เราก็ลืมไปที่ลืมไปก็เพราะอะไรก็เพราะว่าหลง คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ ตัวเองมีอำนาจ ความจองหองในตัวเองเนี่ย มันเกิดขึ้นมันติดอยู่กับทุกคน การมีทิฏฐิ การมีอคติ การหลงลืมแล้วก็ใช้สิ่งที่ตัวเองมี อย่างผิดๆก็อยากจะแสดงว่าตัวเองนั้นเก่งตัวเองมีอำนาจอันนี้อันตรายมาก นะครับ ฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ในครอบครัวในหมู่บ้าน ในครอบครัวในชุมชนวัดในหมู่คณะที่เจริญชีวิตด้วยกัน มันก็เลยจะกลายเป็นเรื่อง ค่อยๆมาเป็นระดับโลกระดับสากล จึงมีความแต่ความวุ่นวายสับสนความขัดแย้ง ฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่พระเยซูเจ้าพูดในพระวสารสั้นมากนะครับ แต่ว่า เป็นประเด็นเป็นสาระ ที่สำคัญมาก นั่นก็คือพระองค์บอกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้แหละ มันก็จะสูญหายไป แต่พระวจนะของพระองค์นั้น จะคงอยู่ตลอดกาลนิรันดร ไม่มีทางที่จะหายไปเลยนะครับ อันนี้วันนี้เราต้องไต่ตรองเท่านี้ สัจธรรม พระวาจาของพระเจ้า คงอยู่ตลอดกาลนิรันดรเพราะพระองค์เป็นพระวจนะ นะครับวันนี้ก็ให้เราได้ไต่ตรองอย่างลึกซึ้งในการเจริญชีวิตของเรา วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณนะครับก็ตามจุดประสงค์ต่างๆมากมายทีเดียวนะครับ และก็ยังขอบคุณขอพระเป็นเจ้าได้ประทานพรกับผู้ที่ เอื้ออาทร มีจิตใจเรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์พ่อกำลังที่จะ ส่งข้าวสารและปลาแยกปลาย่างปลาแห้ง ไปช่วยคนที่ยากไร้ อันที่ภาษาป่ามีพระประสงค์อยากให้ทำอะไรก็ได้ที่เป็นรูปธรรมและขอบคุณต่อผู้ที่มีพระคุณอย่างสูงนะครับที่ทยอยส่ง เข้ามาช่วยเล็กๆน้อยๆแต่เป็นสัญลักษณ์จากเล็กน้อยก็จะกลายเป็นสิ่งใหญ่โต นะครับ และก็เป็นสิ่งที่งดงามนะครับก็ขอบคุณวันนี้นะครับในมิสซาขอบคุณพ่อไม่ลืมที่จะภาวนาสำหรับผู้เจ็บป่วยนะครับ พอจุดเทียนที่ บุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนะครับ และเพื่อขอพรสำหรับรักษาคนเจ็บคนป่วยทุกๆคน นะครับที่ขอคำภาวนาเข้ามา พ่อถวายมิสซาสุขสำราญให้หลายครอบครัวนะครับที่ขอคำภาวนามา วันนี้แม้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ และภาวนาสำหรับผู้ที่เป็นที่รักของเราที่ล่วงลับ นะครับ ก็ภาวนาให้ตามจุดประสงค์ต่างๆและโดยเฉพาะหลายครอบครัวที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ขอพระเจ้าได้เป็นผู้บรรเทา นะครับ ให้มีกำลัง ต่อสู้ กับสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้น และไม่ลืมผู้ที่กำลังประสบภัย ต่างๆโดยเฉพาะอุทกภัยในวันนี้นะครับพ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่ 28 พฤศจิกายน และผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มีคุณพ่อวินัย หรือคุณพ่อซุยก็เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับ ที่ คุณพ่อเชษฐ์ดนัยที่มีวันคล้ายวันเกิดนะครับที่เป็น พระสงฆ์ ของกรุงเทพนะครับ และนอกนั้นจุดประสงค์อื่นๆโดยเฉพาะผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ทุกๆคน ก็ขอให้ได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ อาเมน